ท่านไม่ใช่คุณตัวเอง
ใช่ ใช่ค่ะเดี๋ยวนี้มันมี คู่มือวินัยสำหรับฆราวาสนะคะ
ค่ะ ค่ะลองต้องเป็นแบบวินัยพระน่ารู้คู่มือโยมอันนี้ที่เคยเห็นมีคน
ใช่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 อันเนี้ยค่ะประมาณนั้นน่ะ
ค่ะมีคำถามนะคะคุณแพรรี่ขออนุญาตนะคะพระมีมือถือได้ไหมคะพระไลฟ์สด TikTok ส่วนตัวได้ไหมคะ
มันต้องดูว่าใช้เพื่ออะไร แต่ถ้าเป็นสำนักที่ท่านแบบเคร่งมากท่านไม่ให้มีเลยโดยเฉพาะสายวัดป่า
ค่ะ
แต่อย่างหนูเนี่ยอาจจะตอนที่หนูบวชอยู่นะเป็นพระสายปริยัติใช่ไหมเรื่องการมีมือถือก็โอเคมีได้ ตามทั่วไปแต่ว่าใช้เพื่ออะไรแต่ต้องยอมรับถ้าพูดแบบยอมรับเลยว่าการที่เรามีโซเชียลมีมือถืออะไรแบบเนี้ย มันมีส่วนเยอะเหมือนกันในการที่จะดึงเราออกไปนอกธรรมนอกวินัยนะคะ อันนี้ต้องพูดแบบยอมรับเลยว่าในฐานะของคนที่เมื่อตอนเป็นพระเนี่ยแล้วก็เรามีโซเชียลมีอะไรเนี่ยบางทีมันก็ทำให้เราต้องไปเจอกับ
ค่ะ
อะไรอ่ะพวกกามารมณ์บ้างอนิถาลมบ้างอะไรที่มันจะเป็นข้าศึกต่อพรหมจรรย์เนี่ยมันก็มีโอกาสได้เยอะแต่ถ้าสมมุติว่าอันนี้แนะนำจากฐานะประสบการณ์จากคนเคยบวชนะฮะถ้าท่านจะบวชจริงๆแล้วท่านเน้นเรื่องของการปฏิบัติท่านไปอยู่สายที่เขาไม่ยุ่งเรื่องพวกนี้จะดีกับตัวท่านนะ โดยเฉพาะถ้าท่านบวชไม่นานด้วยอย่างเงี้ยท่านอินทรีย์ท่านยังไม่เยอะ ใช่ไหมฮะอินทรีย์ท่านยังไม่เยอะใจท่านยังไม่เข้มแข็งพออะไรอย่างเงี้ยหนูเคย ฟังคลิปที่หลวงตามหาบัวท่านพูดนะเนาะท่านบอกว่า อะไรนะโอ้โหมือถือเนี่ยเป็นตัวฉกาจฉกรรจ์เลยตอนนั้นไม่มีใครเข้าใจสิ่งที่ท่านพูดนะแต่พอ มีเคสเรื่องพระเจ้าคณะจังหวัดที่สึกกันเพราะว่ามี ไลน์คุยกับสีกงสีกาเนี่ยก็คือตามที่ท่านพูดเป๊ะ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 เลยก็น่าแปลกใจดีเหมือนกันว่า สิ่งที่ท่านพูดในยุคนั้นแล้วมันก็เกิดขึ้นจริงว่ามันเป็นตัวฆ่าพระ มันก็เป็นตามที่ท่านพูดจริงๆฆ่าพระไปหลายรูปเลย
ค่ะ ขออนุญาตคำถามต่อไปนะคะขอสอบถามครับในกรณีถ้ามีแค่ผ้าสามผืนในกรณีสบงมีแค่ผืนเดียวแล้วจะเปลี่ยนยังไงอย่างไรครับ
สามผืนใช่ไหมคะ
ค่ะในกรณีถ้ามีแค่ผ้าสามผืนในกรณีสบงมีแค่ผืนเดียว จะซักและจะเปลี่ยนอย่างไรครับ
ก็ไม่ต้องถึงขนาดนั้นก็ได้ค่ะมีสบงสักสองผืนก็ได้ค่ะเพื่อให้มันสะดวกแต่ว่าใดๆก็คือให้เราใช้สอยการใช้สอย จีวร ใช่ไหมคะการใช้สอยผ้าไตรจีวรมันจะมีหลักการใช้สอยอยู่เวลาเราพิจารณาเรื่องการใช้สอยจีวรน่ะนะคะใช้สอยเพื่ออะไรบำบัดความหนาวความไข้เอ๊ะไม่ใช่ความไข้บำบัดความร้อนความหนาวอะไรนะคะเวลาที่พระท่านสวดบทพิจารณากันนะก็ให้ใช้ตามนั้นโดยความตระหนักว่าเราไม่ได้เป็นผู้มักมากแต่ก็ใช้เพราะว่า บางทีมันก็จำเป็นต้องสลับสับเปลี่ยน ใช่ไหมล่ะคะ
ค่ะ อืม
มันก็จำเป็นต้องสลับสับเปลี่ยน
ค่ะ อ๋อเอาละค่ะ สามารถเอาผืนอื่นมาใช้ได้ครับสามผืนคือผ้าหลักอันนี้ถูกต้องใช่ไหมคะ
แต่ประมาณนั้นนะคะ
ค่ะ เรามาบวชแบบไม่มีรูปแบบจะดีกว่าไหมบวชที่ใจค่ะ มีคนถามมาค่ะคุณแพรรี่
อะไรนะคะ
เรามาบวชแบบไม่มีรูปแบบจะดีกว่าไหมบวชที่ใจค่ะ
บวชได้บวชที่ใจบวชได้แต่มันต้องบวชจริงๆนะคะเพราะว่าในสมัยพุทธกาลเนี่ยพระที่อยู่บ้านก็มีไม่น้อยกว่าพระที่อยู่ในวัดนะคะ พระที่อยู่บ้านก็คือพระอริยบุคคลที่ยังเป็นผู้ครองเรือนอยู่เป็นโสดาบันเป็นอะไรอย่างเงี้ยมีเยอะนะคะมีเยอะฉะนั้นเราก็สามารถเป็นพระที่อยู่บ้านได้ไม่ใช่จำเป็นว่าต้องเป็นพระที่อยู่วัดแต่ว่าหลักๆเราก็ต้องรู้ว่าถ้าสมมติเราถือศีลห้าเราอย่างน้อยศีลห้าเรามันก็ควรต้องเป๊ะอ่ะ พื้นฐานน่ะศีลแค่5ข้อหนูว่าเราการเป็นกัลยาณปุถุชนน่ะเป็นสิ่งที่ เพียงพอแล้วนะในการที่เรา จะพูดว่าในฐานะที่เราเป็นคนประพฤติธรรมคนหนึ่งอ่ะหนูว่าพูดได้
ค่ะ แล้วก็มีถามอีกค่ะว่าสีของจีวรหลายๆคนอาจจะสงสัยพระมีจีวรหลายสีนะคะ แตกต่างกันยังไงคะสีของจีวรค่ะ
จีวรมีทั้งหมด6สีค่ะรายละเอียดไปหาดูใน Google ได้นะคะฉะนั้นสีไม่จำเป็นสีพระไม่จำเป็นจะต้องสีเดียวกันแต่ขอให้อยู่ใน6สีที่พระพุทธเจ้าท่านอนุญาตให้ย้อม ที่พระพุทธเจ้าท่านอนุญาตให้ย้อมฉะนั้นเวลาเห็นพระใส่สีจีวรไม่เหมือนกันก็ไม่ได้แปลว่าท่านผิดหรือแปลกแตกต่างไปนะคะขอเพียงแค่ว่าใน6สีที่ในสีที่ใส่อยู่ใน6สีที่ท่านอนุญาต
ค่ะ
แค่นั้นเลย
ค่ะ คุณแพรรี่ค่ะกิ๊กขออนุญาตมาเป็นคำถามใกล้ๆสุดท้ายนะคะเพราะเกรงใจคุณแพรรี่ตก
ได้ ยินดีค่ะแม่ไม่เป็นไรเลย
ค่ะก็จะเรียนถามคุณแพรรี่ถ้าณตอนนี้นะคะหลายคนอาจจะรู้สึกว่าไม่อยากทำบุญกับพระสงฆ์จริงๆต้องเรียนคุณแพรรี่นะตอนนี้เป็นปัญหาเหมือนกันนะคะอย่างล่าสุดก็ผู้จัดการส่วนตัวก็บอกมาเหมือนกันว่าคือก็จะอย่างวัดเล็กๆอะค่ะพระกับสามเณรที่เป็นวัดเล็กๆอย่างเงี้ยก็ค่อนข้างลำบากเหมือนกันนะคะคุณแพรรี่เพราะว่าชาวบ้านหรือคนที่อยู่บริเวณนั้นอาจจะไม่ได้ไปทำบุญกันนะคะไปอาจจะถวาย อาหารอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เข้าใจกับวิกฤตตอนนี้อยู่ทีนี้เนี่ยที่ต้องเรียนถามคุณแพรรี่ว่าในฐานะที่ณตอนนี้ชาวพุทธบางท่านอาจจะรู้สึกว่าไม่อยากไปทำบุญกับพระกับวัดนะคะทีนี้เนี่ยเขาบุคคลเหล่านั้นสามารถที่จะ ยังคงเดินตามรอยบาทพระศาสดาอะไรยังไงได้บ้างเพื่ออย่างน้อยมันก็เมื่อวันหนึ่งที่ทุกอย่างมันดีขึ้นเราอาจบุคคลเหล่านี้อาจจะสามารถกลับไปนะคะกลับไป Support ศาสนาได้ต่อไปแต่วันนี้มันยังไม่อยากทำจริงๆเลยเราจะได้เพียงประพฤติปฏิบัติอะไรอย่างอื่นเพิ่มเติมได้ไหมคะนอกจากการที่จะต้องไปแค่ ใส่บาตรหรือว่าถวายสังฆทานอย่างที่เราเคยทำมา
หนูว่าเราต้องแยกคน หนูว่าเราต้องรู้จักในการแยกคนแล้วก็แยกเรื่องเพราะว่าถ้าเราเป็นคนที่มีศรัทธาตั้งมั่นในทางพระศาสนา จริงๆเนี่ย เราก็ต้องแยกให้ออกเพราะว่าถ้าเมื่อไหร่เราแยกไม่ออกแสดงว่าเราใช้ชีวิตโดยบนพื้นฐานของการมีอคติมีความลำเอียงเพราะความเกลียดชังเห็นข่าวพระไม่ดีแล้วทำให้เราพลอยเกลียดชังพระรูปอื่นไปด้วยอันนี้ไม่เรียกว่าคนมีธรรมะนะคะ ฉะนั้นเราเห็นพระรูปไหนประพฤติปฏิบัติไม่ดี เราก็ต้องแยกไปว่านั่นเป็นเรื่องส่วนตัวบุคคลของพระรูปนั้นแต่มันต้องไม่เป็นเหตุผลที่ทำให้เราเอาใจออกห่างจากทางพระศาสนามันไม่ใช่แสดงว่าโดยตั้งแต่แรกมาเราไม่ได้วางใจในธรรมเลยสิใช่ไหมคะแสดงว่าเราก็ศรัทธาแค่ศรัทธาตามคนอื่นศรัทธาตามกันมาศรัทธาตามเขาหนูว่ามันก็ไม่ได้นะเราต้องละวางความอคติก่อนละวางความลำเอียงเพราะความเกลียดชังก่อน เนี่ยถ้าไปดูจริงๆนะแถวบ้านหนูก็ได้เนี่ยคนก็ยังทำบุญอยู่นะคะเข้าพรรษาคนก็ยังทำเพียงแต่ว่าสองฝ่ายก็ต้องเกื้อกูลกันพระเณรเองก็ต้องพยายามรักษาความเป็นพระเป็นเณรในตนเองมีวิถีปฏิบัติให้ฆราวาสเห็นว่ายังปฏิบัติธรรมอยู่นะ ยังเป็นที่พึ่งได้ยังเป็นแบบอย่างในทางของในความของการขัดเกลาได้ ประพฤติธรรมอยู่ที่ไหนจะไม่ประพฤติอันนั้นก็คือที่นั่นแต่ไม่ใช่ที่นี่ที่นี่ยังคงประพฤติอยู่ที่นั่นที่นี่ยังคงถือหลักอยู่ยังประพฤติธรรมยังสอนธรรมอยู่เช่นเดียวกันฆราวาสก็เห็นพระยังประพฤติธรรมอยู่ยังสอนธรรมอยู่ก็อุดหนุนค้ำชู พระเณรที่ปฏิบัติธรรมที่สอนธรรมเนี่ยมันก็ต้องเกื้อกูลกันแบบนี้ไม่ใช่ว่าเอาจากที่ อื่นมาเป็นเหตุผลหรือมาเป็นความอคติว่าโอ๊ยฉันไม่ทำแล้วเพราะว่าฉันเห็นข่าวพระไม่ดีอันนี้ไม่ใช่แล้วหนูว่าก็ถ้าคิดแบบนั้นก็แสดงว่าไม่ใช่คนที่อยู่กับวัดจริงหรือไม่ใช่คนที่เข้าวัดจริงเพราะว่าถ้าคนที่เขาอยู่กับวัดจริงๆเขาเข้าวัดจริงๆหนูว่ามันไม่ได้มีผลหรอก มันเราก็ต้อง support เราก็ต้องยังคง อุปถัมภ์มันหน้าที่เราทุกคนต้องทำหน้าที่ให้ตระหนักไว้แบบนี้ก็แล้วกันว่าทุกคนต้องทำหน้าที่พระเณรก็ต้องทำหน้าที่เราอุบาสกอุบาสิกาเราก็ต้องทำหน้าที่ ไม่ใช่อ้างว่าพระเณรไม่ทำหน้าที่แล้วเราไม่ทำหน้าที่เอางั้นต่างคนก็ต่างไม่ทำหน้าที่ ก็เสร็จแล้วศาสนาจะไปฝากไว้ที่ใครหนูว่าไม่ได้หรอก หนูว่าไม่ได้หรอกมันต้องเกื้อกูลกันน่ะ
ที่ กิ๊กเรียนถามคุณแพรรี่แบบนี้เพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะว่าจริงๆในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยที่มีข่าวเยอะๆนะคะเกี่ยวกับเรื่องของพระสงฆ์เนี่ยต้องเรียนตามตรงเลยกับแล้วก็เรียนเพื่อนๆด้วยนะคะว่า มีคนไปทำบุญน้อยอย่างปกติอย่างที่วัดเบญนะคะก็ปกติเราจะเห็นว่าวันพระใหญ่หรือวันหยุดเนี่ยคนจะไปทำบุญเยอะนะคะก็อย่างเพื่อนๆที่ไปทำบุญมาเขาก็มาบอกเหมือนกันว่าช่วงที่มีข่าวเยอะๆเนี่ยคนก็ไปทำบุญน้อยลงจริงๆค่ะแล้วก็ส่วนใหญ่เท่าที่เคยได้ยินครูบาอาจารย์พูดท่านก็จะบอกว่าวัดเล็กๆเนี่ย ที่มีพระเณรอยู่ไม่กี่รูปเนี่ยค่อนข้างลำบากเลยจริงๆ ค่ะ
ก็ต้องฟื้นฟูวิกฤตศรัทธาค่ะหมายถึงว่าถ้า ตัวพระเณรเองเริ่มตระหนักแล้วว่าการที่พวกท่านดำเนินวิถีชีวิตในทางที่มัน หรูหรา ตัวท่านดำเนินวิถีชีวิตในทางที่มักมากไม่ว่าจะในทางเงินทองในทางชื่อเสียงในทางสมณศักดิ์อะไรก็ตามแต่มีแต่จะเป็นเหตุให้ฆราวาสเสื่อมถอยศรัทธา หรือลดความประสาทะที่มีต่อตัวพวกท่าน ท่านก็ต้องกลับมา อะไรอ่ะก็มาอยู่กับวิถีที่มันตรงกันข้ามท่านก็ต้องไม่ไปเอาดีในทางนั้นท่านก็ต้องเป็นแบบอย่างในทางเป็นอยู่ที่มันไม่ได้หรูหราเป็นแบบอย่างในทางการเป็นอยู่ที่ไม่ได้ไปติดกับเรื่องยศศักดิ์เรื่องตำแหน่งหน้าที่เนี่ยมันก็ต้องฟื้นฟูวิกฤตศรัทธาเพราะหนูมั่นใจว่าถ้าพระเณรท่านปฏิบัติดี เป็นแบบอย่างได้ในทางปฏิบัติหรือมีวิถีชีวิตของความขัดเกลาที่ให้ฆราวาสเห็นได้ว่าท่านปฏิบัติท่านศึกษาท่านเล่าเรียนหนูว่าฆราวาสก็ยังไงก็ยังพร้อมที่จะให้การอุปถัมภ์ค้ำชูกับพระเณรอยู่เพียงแต่ว่าท่านต้องตระหนักก่อนว่า สาเหตุที่คนเขาเสื่อมศรัทธาเพราะอะไรฆราวาสเขาไม่อยากเห็นสมณะที่มีวิถีชีวิตความเป็นอยู่ที่ร่ำรวยกว่าเขา ใช่ไหมคะถ้าไม่เขาไม่อยากเห็นสมณะที่มีวิถีความเป็นอยู่ที่เสพกามเหมือนกันกับเขา ก็ท่านก็ต้องตระหนักเพราะทุกอย่างมันมีสาเหตุนะคะ ทุกอย่างมันมีสาเหตุไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆฆราวาสเขาจะไปอคติกับพระหรือฆราวาสเขาจะอยู่ดีๆเขาจะไม่อยากเข้าวัดทำบุญแต่ที่เขาไม่อยากเข้าวัดทำบุญเพราะอะไรเมื่อท่านรู้ตัวต้นเหตุตัวมูลน่ะนะตัวต้นเหตุตัวทุกข์อะตัวทุกขสัจว่ามันเป็นเพราะอะไรท่านก็ต้องฟื้นฟูตรงนั้นแหละค่ะท่านก็ต้องกลับมาอยู่ด้วยวิถีที่มันเป็นแบบเดิมมาฟื้นฟูศรัทธาของคนทำให้เห็นว่าเอ้ยพระเณรยังมีประโยชน์ในแง่ไม่รู้แหละในแง่ไหนก็ตามพระเณรยังมีประโยชน์ในแง่ของผู้สืบทอดพระศาสนาพระเณรยังมีประโยชน์ในแง่ของคนที่เป็นแบบอย่างในทางความดีงามของการมีวิถีชีวิตได้ท่านทำให้เห็นคนก็ยังอยากศรัทธาหนูไปดูสิคะวัดหลายๆวัดที่ท่านเป็นสำนักปฏิบัติธรรมที่เป็นสำนักปฏิบัติธรรมจริงๆอะนะคะคนยังเข้าวัดทำบุญนะคะ หนูเชื่อมั่นว่าแบบนั้นคนยังอยากจะไปฟังธรรมคนยังอยากจะไปทำบุญเพียงแต่ว่าวัดที่เขาไม่เข้าส่วนใหญ่อ่ะ ท่านก็ต้องถามตัวเองว่ามันเป็นเพราะอะไรเป็นเพราะว่าท่านไม่มีอะไรจะให้กับฆราวาสใช่หรือเปล่าล่ะเป็นเพราะว่าวัดท่านอยู่ได้เพราะว่าท่านวัดท่านมันเป็นแค่แหล่งท่องเที่ยว เข้าไปมีแต่ตู้บริจาค เป็นแบบทำไม่มีธรรมะให้เลยมีแต่ตู้บริจาคมีแต่ การ บนบานการขอการอะไรอ่ะ การไหว้การขออะไรแบบเนี้ย ใครจะเข้าไป เป็นหนูก็ไม่เข้าเหมือนกันอ่ะ
แต่ฟังคุณแพรรี่แล้วกิ๊กก็ย้อนนึกตอนไปเป็นแม่ชีอยู่ไปบวชปฏิบัติที่พม่านะคะคุณแพรรี่กิ๊กก็มันจะ กุฏิที่กิ๊กอยู่นะคะกับตรงที่กิ๊กต้องเดินมาสอบอารมณ์อ่ะมันจะต้องเดินห่างกันประมาณสัก300-500 เมตรอะไรอย่างเงี้ยนะคะกิ๊กก็กำหนดสติเดินเดินมานะก็จะมีหลายครั้งเลยค่ะที่จะมีชาวบ้านชาวพม่าเนี่ยเขาจะก้มลงที่พื้นเนาะแล้วก็กราบเรา แต่หมายถึงว่าเราเป็นนักบวชใช่ไหมในขณะที่เราปฏิบัติอยู่อะค่ะเขาก็ให้ความเคารพ อย่างมากเลยกิ๊กก็รู้สึกว่าอย่างที่คุณแพรรี่พูดแต่กิ๊กเห็นด้วยจริงๆนะคะถ้าเกิดว่าคือธรรมะย่อมคุ้มครองผู้ประพฤติธรรมจริงๆถ้าเกิดว่าพระสามเณรท่านประพฤติปฏิบัติธรรมจริงๆเนี่ยญาติโยมย่อมมีศรัทธาแล้วก็พร้อมที่จะสนับสนุนอย่างแน่นอนเลยค่ะ
การปฏิบัติดีของพระเณรเนี่ย เป็นสิ่งเดียวเท่านั้นที่จะรักษาความศรัทธาของฆราวาสไว้ได้นะคะอันนี้หนูอยากจะย้ำสิ่งอื่นรักษาไม่ได้หรอกท่านอยากเพราะว่าพระเณรเดี๋ยวนี้คิดผิดทางพยายามคิดว่าการจะไปดึงศรัทธาเอาคนเข้าวัดเยอะๆโดยการไปสร้างรูปปั้นอันนั้นรูปปั้นอันนี้ถ้าวัดไหนมีคนเข้ามามูเยอะเข้ามาไหว้เยอะวัดนั้นคือวัดดัง แต่อันเนี้ยมันไม่ใช่ศรัทธาจีรังนะคะหนูเคยพูดกับแม่หนูก็เคยพูดแล้วมันไม่ใช่ศรัทธาจีรังมันเป็นศรัทธาดาดเดือน ศรัทธาที่ไหนก็ศรัทธาได้แต่มันไม่ใช่ศรัทธาที่มันปักลงในใจคนน่ะศรัทธาที่มันปักลงในใจคนจริงๆอย่างที่มันเหนียวแน่นมันต้องเป็นศรัทธาที่มันเกิดจากการที่เขาฟังธรรมและเขารู้ธรรม และเขาไปปฏิบัติธรรมและเขาเห็นผลจากการ ได้ทำอันเนี้ยมันคือศรัทธาที่มันปักลงในใจคนและถ้าคุณสร้างศรัทธาที่มันปักลงในใจคนน่ะ คุณอยู่ที่ไหนคนก็ไปหาค่ะ คุณอยู่ที่ไหนคนก็ไปกราบคุณอยู่ที่ไหนคนก็ไปอุปถัมภ์ค้ำชูเพียงแต่ว่าคุณอย่าไปเห็นแก่ศรัทธาที่มันชั่วครู่สิพระเณรเดี๋ยวนี้เอาศรัทธาที่มันไม่ถูกทางอ่ะเอาศรัทธาดึงศรัทธาคนแต่เพียงแค่ว่าเอ้ยเอาให้เขาเข้าวัดก่อนถ้าโยมเข้าวัดแล้วไปไหว้นั่นไหว้นี่ถือว่ามีคนเข้าวัด เข้าวัดแล้วได้อะไรอ่ะมันไม่ได้สิ่งที่มันควรได้แป๊บเดียวเขาก็หนีหมดไปดูหลายๆที่ได้เลยแต่ก่อนโอ้โหลานรถไม่แทบจะไม่พอจอดรถทัวร์ ทุกวันนี้เงียบกริบมีแต่หมามีแต่แมววิ่งแต่เต็มลานวัดเพราะว่ามันไม่มีคนเข้ามันเป็นศรัทธาแบบดาดเดือนน่ะหนูรู้สึกศรัทธาไม่มั่นคง
อืมค่ะแล้วเราคุณแพรรี่ค่ะแล้วเราจะช่วยกันประชาสัมพันธ์บอกต่อยังไงสมมติถ้าเกิดเรา ให้เหมือนกับว่า มีพื้นที่ให้กับพระที่ท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบหรือว่าได้เผยแผ่ธรรมะในส่วนนี้คุณแพรรี่คิดว่าอย่างพวกเราที่เป็น อุบาสกอุบาสิกาจะช่วยกันยังไงได้บ้างคะ
ช่วยอะไรนะคะแม่
หมายถึงว่าถ้าเราเจอครูบาอาจารย์ที่ หรือพระที่ดีๆนะคะปฏิบัติดีปฏิบัติชอบอย่างเงี้ยส่วนใหญ่สื่อก็อาจจะ คือความน่าเป็นข่าวส่วนใหญ่ความไม่ดีมันอาจจะน่าเป็นข่าวกว่าความดีนะคะทีนี้ถ้าเกิดว่าพวกเราที่เป็นชาวพุทธเองเราเจอครูบาอาจารย์ที่สอนดีเจอพระที่ดีสอนดีๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราจะช่วยกันสนับสนุนเผยแผ่ธรรมะของท่านยังไงได้บ้างเพื่อเหมือนกับจะได้มีพื้นที่ที่ได้ฟังธรรมะดีๆมากกว่าข่าวไม่ดีของพระอย่างเงี้ยค่ะคุณแพรรี่ในฐานะที่อันนี้หมายถึงว่าเราพูดในฐานะที่เราไม่ได้เป็นสื่อนะเป็นแค่อุบาสกอุบาสิกาอย่างเงี้ยค่ะที่เป็นชาวพุทธนะคะ
คือพึ่งสื่อพึ่งไม่ได้เลยแม่อันนี้พูดถึงสื่อก่อนคือถ้าพึ่งสื่อพึ่งไม่ได้หรอกเพราะว่าข่าวในแบบนี้มันขายไม่ได้ มันขายไม่ได้คนไม่ชอบคนชอบเสพข่าวอะไรในทางที่มันไม่ดีเพราะว่า มันกระตุ้นเร้าอารมณ์ความรู้สึกของคนน่ะคนรู้สึกเห็นพระไม่ดีแล้วรู้สึกว่า พระไม่ดีก็ไม่รู้สิคนมันรู้สึกผมไม่รู้จะใช้คำว่ายังไงแต่ว่าข่าวพระไม่ดีอ่ะมันขายได้ดีกว่าข่าวพระดีเพราะข่าวพระไม่ดีคนสนใจอยากจะรู้อยากจะส่องเข้าใจไหมคะแม่แต่ข่าวพระดีคนไม่อยากรู้ไม่อยากจะส่องแต่ว่าถ้าเป็นวัดที่ท่านทำแบบเป็นเครือข่ายท่านมีกลุ่มลูกศิษย์ลูกหาเป็นเครือข่ายหนูว่าเดี๋ยวนี้มันมีเทคโนโลยีเยอะนะมันมีแหละมันมีหลายช่องทางอ่ะโซเชียลในทางที่เขาจะเอาหลักธรรมคำสอนเหล่านั้นน่ะออกมาให้คนได้รับรู้แล้วว่ามีพระอาจารย์รูปนี้ท่านเทศแบบนี้นะท่านสอนดีนะหลายๆรูปหนูไม่เคยไปวัดท่านแต่หนูยังฟังธรรมท่านได้เลยเพราะว่าหนูก็รู้จักท่านในโซเชียลนี่แหละ หนูว่ามันเป็นไปได้และโดยเฉพาะกลุ่มลูกศิษย์ลูกหาในการที่ ศรัทธาครูบาอาจารย์นั้นๆแล้วก็พยายามที่จะช่วยกันในการที่จะหาวิธีการถอดบางทีก็ถอดเทปบ้างถอดธรรมะบ้างอะไรใดๆมาออกมาในเป็นในรูปแบบหนังสืออย่างหนูฟังธรรมะอาจารย์ไพศาลอย่างเงี้ยหนูก็จะอ่านจากหนังสือที่ท่านเทศตอนเช้าเขาจะท่านจะเทศไม่ใช่ตอนเช้าหรือตอน น่าจะตอนเช้านี่แหละก่อนฉันท่านก็จะให้แง่คิดธรรมะแล้วก็จะมีกลุ่มลูกศิษย์ถอดเทป เก็บไว้แล้วก็มาเขียนเป็นหนังสือมาทำเป็นหนังสือ อะไรอย่างเงี้ยเราก็จะได้อ่านจากไอ้นี่แหละที่มีการถอดเทปมาทำเป็นหนังสือมาแต่กลุ่มคนปฏิบัติเขาก็จะอยู่ในกลุ่มคนปฏิบัตินะคะแม่ กลุ่มคนปฏิบัติเขาก็จะอยู่ในกลุ่มของเขาในสายของเขาที่เป็นสายปฏิบัติของเขาไป
ค่ะ
สายใครสายมันซึ่งหนูรู้สึกว่าสำนักไหนก็ดีหมดนั่นแหละถ้าอาจารย์พุทธทาสเคยพูดไว้นะว่าการฟังธรรมะเนี่ยบางทีเราไม่ต้องไปคิดหรอกว่าเราต้องฟังจากครูบาอาจารย์นี้ครูบาอาจารย์นี้สอนตรงหรือไม่ตรงแค่ฟังแล้วลองกลับมาถามตัวเองว่าเวลาเราฟังธรรมะจากพระรูปนี้เนี่ยฟังแล้วเอามาปฏิบัติแล้วเอามาลองฝึกหัดปฏิบัติส่วนตัวแล้วความทุกข์มันเพิ่มพูนขึ้นหรือว่าความทุกข์มันลดน้อยถดถอยลงไปถ้าฟังธรรมะจากครูบาอาจารย์ท่านไหนแล้วธรรมะที่มันอยู่ในจิตใจกิเลสตัณหาที่มันอยู่ในจิตใจมันลดน้อยถอยลงไปหรือเบาบางลงไปมันก็ใช้ได้หมดนั่นแหละ
ค่ะโอ้วันนี้ต้องเรียนคุณแพรรี่ตรงๆนะคุยกับคุณแพรรี่แล้วแบบเบิกบานผ่องใสมากเลยค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
รู้สึกมีความสุขแล้วก็มีกำลังใจมากนะคะ คุณแพรรี่ สวยขึ้นเยอะมากค่ะ <chuckles>
เพิ่งไปงานมาค่ะปกติไม่ได้เห็นหนูเวอร์ชันนี้นะถ้าสมมติว่าวันนี้ไม่ได้ไปทำงานหนูก็บอยๆเหมือนเดิมคุยกับแม่
ค่ะได้เลยค่ะก็หลายๆท่านก็ขอบคุณนะคะแล้วก็บอกว่าดีใจที่แบบอันนี้อ่านคร่าวๆนะคะตั้งแต่ต้นที่มีคนเม้นต์มาก็ดีใจที่ได้ฟังคุณแพรรี่คุณแพรรี่พูดแล้วก็เข้าใจง่ายนะคะเพราะฉะนั้นมาถึงช่วงสุดท้ายนี้ไม่อยากคุณเวลาคุณแพรรี่แล้วเพราะว่า สองทุ่มสี่สิบห้า ต้อง
ได้ค่ะแม่
ขอบคุณมากๆมาถึงช่วงสุดท้ายคุณแพรรี่ฝากอะไรให้กับพวกเราสักนิดนึงได้ไหมคะขออนุญาตค่ะ
ก็ อยากให้กำลังใจทุกคนในตอนนี้อย่างหัวข้อที่เราพูดกันวันนี้เนาะเราพูดเรื่องที่ว่าตอนนี้สังคมมันเจอวิกฤตเยอะหลายด้านเรื่องประเทศชาติเรื่องสงครามเรื่องเศรษฐกิจแม้แต่จะวิกฤตเรื่องของพระสงฆ์เองฉะนั้นก็ภายใต้วิกฤตอันนี้พยายามรักษาความเป็นธรรมรักษาความเป็นกลางภายในจิตใจไว้นะคะอย่าให้มันห่อเหี่ยวหรืออย่าให้มันฟูขึ้นเพราะมันโลกธรรมที่มันพัดเข้ามากระทบ ตัวเรารักษาความเป็นกลางไว้แล้วก็ดำเนินชีวิตด้วยความมีธรรมเป็นหลักอ่ะ เอาธรรมเป็นหลักเอาศรัทธาเรากลับมาอยู่กับหลักธรรมคำสอนที่หนูรู้สึกว่าทุกวันนี้เราทุกคนสามารถเข้าถึงได้ เราทุกคนสามารถเข้าถึงได้เลิกการที่เราจะไปคาดหวังในตัวคนตัวใคร นะคะมนุษย์ทุกคนมีกรรมเป็นของของตนแม่เคยพูดอันนี้ในรายการใช่ไหมคะหนูเห็นด้วยเราทุกคนเป็นกรรมมีของเป็นของของตนเขาก็มีกรรมเป็นของของเขาเราก็มีกรรมเป็นของของเราฉะนั้นในหลักพุทธที่สุดไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะคะพระพุทธเจ้าสอนหลักเวลาเราว่ากล่าวกันอะไรกันอาศัยเมตตากายกรรมอาศัยเมตตาวจีกรรมอาศัยเมตตามโนกรรมในการว่ากล่าวกัน ในการอยู่ร่วมกันรักษาใจเราให้มันมีความเป็นธรรมอยู่ในใจ แล้วก็ เราจะสามารถประคับประคองตัวเราไปได้อย่างตลอดรอดฝั่งไม่ว่าจะเกิดวิกฤตอะไรค่ะก็ฝากไว้ทุกท่านนะคะยึดธรรมนะคะมีธรรมเป็นที่พึ่งกันนะคะ
โอ้แบบปิติมากวันนี้ค่ะต้องขอบพระคุณคุณแพรรี่มากๆนะคะไว้มีโอกาสขออนุญาตกราบเรียนเชิญอีกนะคะคุณแพร
ยินดีค่ะแม่สวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อนุโมทนาบุญขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบายนะคะแม่บ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณคุณแพรรี่มากๆนะคะ